สวัสดีครับ ผมนายจิรพงศ์ ศรีรักแก้ว รหัสนักศึกษา 67205007 สาขาวิชาวิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ รหัสรายวิชา 11216201 Robotics Exploration and Computer and Design วันนี้จะมาออกแบบชิ้นงานที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดที่ Sketch แล้วไปที่ From Plane แล้วก็ไปที่คำว่า Line แล้วเราก็ไปที่จุด Origin ลากเส้นมานะครับ ลากเส้นที่2ที่3ที่4ที่5ที่6แล้วก็กดตัวเองนะฮะ พอได้แบบนี้แล้วให้เราไปที่ Smart Design กำหนดขนาด 140 ข้างๆก็ 40 นะฮะ ตรงนี้ก็ 50 ส่วนตรงนี้ก็ 150 นะครับ เพื่อความสวยงามจับเรียงให้มันอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็กดจุดตรงนี้ ตรงนี้เพื่อกำหนดขนาด 30 ตรงนี้ก็ 30 นะ 30 เราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ฟีเจอร์เพื่อเพิ่มความหนาให้มัน ใส่ 25 มิลนะ กดโอเคครับ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาตามแบบที่อาจารย์กำหนดให้ แค่นี้นะ ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับ